วัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อย มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ มีเหมือนเดิมนะพี่ราคา150 บาท มี44รายการเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนที่เคยดูกันนะพี่นะ แล้วมีราคา300อยู่ด้านบน แล้วก็หลักพันนะพี่ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อน ถูกใจค่อยไปนะ มีให้เลือกให้ชมหลากหลาย แล้วแต่ความชอบ มีแต่แบบโอนนะไปทางไม่มีนะ งดต่องดจองนะคะ บอกช่องบอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเจแรมจะได้ค้นหารูปให้ได้เจอง่ายๆเนาะ แต่ถ้าไม่ได้บอก EP ไม่ได้บอกนะมันจะนั่นยากนะพี่นะ เข้ามาดูก่อนให้เรียบร้อย ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องเดี๋ยวจะแลไอ้น้องเจแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งนะ หนูไปดูน้องแล้วนะน้องหมากัดแล้วเหรอ เดี๋ยวมาดูเรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันดีกว่า ราคา150 บาทมีเหมือนเดิมไปอีก44รายการ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ2557หมายเลขที่หนึ่งนะพี่นะ ติดได้เลย เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนต่อไปหมายเลขที่สอง พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ พิธีเสาห้าวัดระฆัง สวยจริง หมายเลขที่สองนะพี่ เข้ามาดูก่อนให้เรียบร้อย100 ปี จัดไป โคตรจริงอ่ะ หมายเลขที่สองนะ นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่สาม ในเหรียญหลวงพ่อเงินอายุ80 ปี 2513อันนี้เงินดอนมั้งเนาะ เนี่ย น้องเจแรมก็รู้ไม่เยอะนะพี่นะต่อไปหมายเลขที่สี่ นี่ค่ะหมายเลขที่สี่เป็นนางพญา พระปลุกนางพญา จัดไปต่อไปหมายเลขที่ห้า หลวงพ่อเกษมเขมโกบรรจุหัวใจ จัดไปนะพี่ชมเปิดชอบสะดุดตาทักหาน้องแรมได้เลย ต่อไปหมายเลขที่หก หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้วเป็นล็อกเก็ตพร้อมตะกรุดหนึ่งดอก จัดไปต่อไปหมายเลขที่เจ็ด ชินราชนี่ค่ะเป็นแหนบนะพี่นะ แหนบชินราชปี36ชิ้นใหญ่มากต่อไปหมายเลขที่แปด หลวงพ่อเหรียญอาจารย์นำ หมายเลขที่แปด จัดไปจึงได้จึง ต่อไปหมายเลขที่9รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่9นี่ค่ะ กดจึงต่อไปหมายเลขที่10นะพี่นะ หมายเลขที่10เป็นสมเด็จ นี่ค่ะ เป็นสมเด็จ โชคกระซับเป็นนางกวักด้านหลัง จัดไปสวยๆ ต่อไปหมายเลข11เนื้อผงไอ้นี่หลวงปู่บุญ หมายเลข11นะพี่นะ สนใจทักหาน้องแรมได้เลยน้องแรมพระหลุดได้เลย ต่อไปหมายเลข12นี่ค่ะอันนี้หลวงพ่อโสธร นี่ค่ะโอ้ปีหนึ่งกว่า จัดไปต่อไปหมายเลข13อันนี้เหรียญอะไรเหรียญอาจารย์นำหมายเลข13จึงได้จึงจัดไป ต่อไปหมายเลข14เหรียญหลวงพ่อพัดหมายเลข14เนื้อชนวนนะพี่นะเนื้อชนวน นี่ค่ะ มีเลขดัมเบอร์พร้อมจัดไป ต่อไปหมายเลข15เหรียญหลวงพ่อแพรหมายเลข15ปีหนึ่งกว่าจัดไป ต่อไปหมายเลข16อันนี้หลวงปู่ทิม หมายเลข16ต่อไปหมายเลข17นี่ค่ะ สมเด็จหมายเลข17วัด อะไรวัดพุทธ ไทยสวรรค์2525จัดไป ต่อไปหมายเลข18หลวงปู่โต๊ะ ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหาติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ สนใจทักได้เลยมีให้เลือกให้ชมหลากหลายแนวและแต่ความชอบ ต่อไปหมายเลข19เสือขี่ประหลัดขิก ไปห้อยพวงกุญแจได้เลยพี่นะจัดไป อย่างสึกอะต่อไปหมายเลข20วัดหนองหลัก เป็นเหรียญนะพี่นะวัดหนองหลัก2537ต่อไปหมายเลข21เหรียญหลวงพ่อแดง นี่ค่ะกดจึงอ่ะ จัดไปต่อไปหมายเลข22สมเด็จคุกลัก เขาเรียกคุกทาทองอู้ ข้างหลัง อู้ เนื้อชิ้นแปะหลวงปู่สุขเหรอ จัดไปหมายเลข22ต่อไปหมายเลข23หลวงปู่สิม หลวงปู่สุ่มเหรอ หมายเลข23รูปหล่อปั๊ม วัดลม จัดไป ต่อไปหมายเลข24กลุวัดพับหมายเลข24เลี่ยมโคตรคลาสสิกอ่ะ เป็นพระกลุวัดพับกุ นี่ ปิดได้ปิดนะต่อไปหมายเลข25 หลวงพ่อคูณ บ้านไร่ จัดไป ต่อไปหมายเลข26อ้าวมีหลวงปู่ทวด โอ้หลวงปู่ทวด นี่จัดไป มี2ชิ้นประกบกันเลยนะ ต่อไปหมายเลข27แล้วผงคุกรักหลวงปู่บุญ จึงได้จึงจัดไป ต่อไปหมายเลข28หลวงปู่ทิม เจริญพรบน28ได้ไหมนะ จัดไป ต่อไปหมายเลข29หลวง พ่อโสธรไอ้นี่มันเป็นเงินหรือเปล่าเนี่ย เป็นเนื้อปากกาจัดไปหมายเลข29นะ ต่อไปหมายเลข30นางพญาพระกลุนางพญาเนื้อดิน จัดไปชิ้นใหญ่มาก ต่อไปหมายเลข31มีให้เลือกให้ชมหลากหลายแนวนะหลากหลายหลวงพ่อมีตั้ง44รายการนะแล้วมีราคา500 300อยู่ด้านบนหลักพัน ต่อไปหมายเลข31เหรียญหลวงพ่อผาง จัดไป ปี40ต่อไปหมายเลข32เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หมายเลข32แจกแม่ครัว จัดไปต่อไปหมายเลข33นี่ค่ะสมเด็จ โคตรเก่าอ่ะดูเอานะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรปลุกเสกดูกันเอาเอง ต่อไปหมายเลข34พระปิรันหมายเลข34ต่อไปหมายเลข35อันนี้บ้านแหลม หมายเลข35ถูกใจตาขา ต่อไปหมายเลข36อันนี้นางสมเด็จย่า สมเด็จย่าทุโขทัย ต่อไปหมายเลข37ของพ่อเดิม2482หนองโพจัดไป มีให้เลือกหลากหลายต่อไปหมายเลข38สมเด็จคะแนนน้อย นี่ค่ะจัดไป ต่อไปหมายเลข39 39เป็นซุ้มกอเนื้อผง สวยจึ้ง พิมพ์ใหญ่ด้วยนั่นน่ะต่อไปหมายเลข40อันนี้เป็นลีลาเนื้อชิน เนื้อชินตะกั่ว จัดไป มันจะแหลมไม่ค่อยรู้จักที่หรอกเลยอธิบายไม่เยอะ สับอย่างเดียวต่อไปหมายเลข41อันนี้ซุ้มกอนะพี่นะพระกลุซุ้มกอเนื้อดินสวยจับนี่ จับจับเลย เหลือแค่นี้นะพี่มันสึกหมด ต่อไป42อันนี้หลวงพ่ออะไร42หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อม่น ชลบุรี เหรียญหลวงพ่อม่นชลบุรี จัดไป ต่อไปหมายเลข43หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว43เป็นเหรียญ จึงจึงต่อไป44 44เป็นหลวงพ่อเพชร นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเพชร44ราคา150 บาทหมดแล้วนะพี่นะ มี44รายการเดี๋ยวน้องเจริญจะพาไปชมชิ้นละ300ค่อยๆไล่ชมทีละชิ้นเผื่อชอบกันเนาะ นี่ค่ะ ชมชิ้นแรกเลย หลวงปู่ทวด300นะพี่นะงดต่องดจอง คนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณ นี่ค่ะสมเด็จหลวงพ่อคูณ นี่สวยมากทองคำนะพี่ดูดีๆนะนี่ ต่อไป นี่ค่ะ พ่อวัดธรรมกาย หลวงพ่อสดเหรอ ตอกเลขนัมเบอร์ด้วยนะพี่นะ ต่อไปเป็นพระพญาครุฑ เนื้อทองคำ สวยกริบ วัดโพทอง โล5สวยมาก เหมือนเนื้อทองอ่ะต่อไป รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะสวยจริงสวยจริงสวยจริง300เลยพี่นะงดต่องดจอง ต่อไปเป็นสมเด็จ นี่ค่ะเปลี่ยนเส้นได้เหรอเขาเรียกว่าระฆังหรือเปล่า น้องเจแรมดูไม่เป็นหรอก ปล่อยเช่าอย่างเดียว ต่อไปหลวงปู่ รูปหล่อหลวงพ่อมี สวยกิ๊บหลวงพ่อมีอ่ะ นี่ค่ะ สวยคลิป300ได้ไหมนะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ดูเอานะ ดูเอานะคะ300นะพี่ต่อไปเป็นหลวงปู่ทิม นี่ค่ะ ตะกรุดทองคำ300งดต่องดจอง คนไหนชอบทักหาน้องแรมเลยนะคะ ต่อไปสมเด็จ ผมจะเอาละหังเลยเนี่ย ติดได้เลย300เลยพี่นะงดต่องดจอง ต่อไป นี่ค่ะ เหมือนหลวงพ่อศิลาเลย2517เลี่ยมเก็บเลี่ยมใช้สวยมาก300เลยพี่นะงดต่องดจอง ต่อไปเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ จัดไปนะพี่ ถ้าชอบถ้าสะดุดตาจัดไปนะ ต่อไปเหรียญหลวงพ่อโสธร นี่ค่ะ จัดไปสวยๆปี09 300นะพี่นะ ต่อไปเป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่300งดต่องดจองนะพี่นะ จัดไป ต่อไปพาไปชมชิ้นละ500นี่ชมชิ้นแรกก่อน หลวงพ่อ เดิม นี่ค่ะ2482ปิดไปที่500ใครชอบทักหาน้องแรมเลยนะ บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้อง บอกช่องด้วยนะพี่ติดต่อน้องแรมได้เลย500นะพี่นะ ต่อไป รูปรอขนาด3 นิ้วหลวงพ่อแวว นี่ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อแวว500นะพี่นะ เอาต่อไป นี่ค่ะ สมเด็จวัดระฆัง นี่ค่ะ500นะพี่งดต่องดจองนะ ดูกันเอาเองแล้วแต่ความชอบ ถูกใจค่อยเอาไป ต่อไปเป็นสมเด็จ อันนี้ไม่รู้ที่แต่ปิดไว้ที่500ใครชอบทักได้เลยนะ จัดไป ต่อไป พระนครศรีธรรมราช นี่ค่ะ เจ้าสัวรุ่นเจ้าสัว เหรียญเหนือดวงคำฟ้า นี่ค่ะ เหนือดวงคำฟ้า เผื่อชอบกันเนาะก็เลยเอามาฝาก นี่ค่ะ มันเป็นเนื้อเงินอะ เนี่ย จัดไป งดต่องดจองนะ แล้วมันมีน้ำหนักเยอะ แล้วก็แผ่นปั๊มหลวงปู่ทิมนี่ก็500วัดละหารไร่ระยอง500นะพี่จ๊ะ งดต่องดจองคนไหนพร้อมโอนทักได้เลย แผ่นปั๊ม นี่ค่ะจัดไป500นะตาลายนิดนึงพี่ เพราะว่าน้องเจเลมต้องยกดูอะ ถ้าไม่งั้นมันดูรูปไม่ได้ต่อไป เอ้ายังเหลืออีกชิ้นนึงอ่ะนี่ ก็ว่าจะค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรก หายากแล้วพี่นะ จะปิดตักพันแล้วก็ปิดไม่ได้เอาไป500อ่ะ ติดต่อน้องแรมเลยนะ สัตหีบจัดไปปิดไปที่500 ต่อไปเลยค่ะ เหรียญเงินลายธงชาติ นั่น น้องจะแรมลืมว่าเป็นหลวงพ่อทบหรือหลวงพ่ออะไรลืมและ เหรียญเงินนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นปีที่2,000งดต่องดจอง นี่ค่ะคนไหนพร้อมโอนทักได้เลย เป็นปีที่2,000นะพี่นะ ต่อไปนี่ค่ะ เที่ยวเสือ รอยจานเต็มองค์ ปิดไปที่2,500นะคะ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนทักทายคุยกันได้นะพี่นะ ปิดที่25ต่อไปชมสมเด็จ ปกโพ กลัวจะเป็นหลวงปู่โต๊ะแย่เลย นี่ค่ะอันนี้เป็นวันที่1,000นะคะ จัดไป ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ ไม่ใช่เหรียญผู้ผิดสมเด็จหลวงพ่อทองสุข นี่ค่ะ สมเด็จหลวงพ่อทองสุขอันนี้เป็นวันที่1,000จัดไป ต่อไปค่ะ ไปชมอันนี้ตะกรุดหลวงพ่อทบนี่ ดูความสวยมีรอยจานเต็ม ดูนะมันต้องคนเคยดูเคยเห็นเคยได้มามันจะดูได้ดูง่ายนี่ แต่คนไหนไม่เคยมีอ่ะจะไม่รู้เรื่องเลย นี่ สวยจึ้งบอกว่าเลย นี่ค่ะ อันนี้ปิดไปที่1,500เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนถูกใจค่อยไปนะทักหาน้องแรพระหลุดได้เลยมีให้เลือกให้ชมหลากหลายแนวหลากหลายหลวงพ่อแล้วแต่ชอบ มีแต่แบบโอนนะไม่มีปลายทางนะคะงดต่องดจองนะ เอาฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ EP หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ